อยากใช้ Gemini Pro ฟรีๆ 1 ปีเต็มไหมครับ มาดูวิธีกันเลย ย้ำอีกครั้งนะครับ สิทธิพิเศษนี้สำหรับนักศึกษาและบุคลากรมราชภัฏนครสวรรค์เท่านั้น ลองนึกภาพว่ามีผู้ช่วย AI สุดเทพ ช่วยเราได้ทุกเรื่องฟรีๆ ตลอดปีเต็มเลยนะครับ แล้วรุ่นโปรมันต่างจากรุ่นฟรีธรรมดายังไง บอกเลยว่าความสามารถต่างกันเยอะครับ เรียกว่าช่วยได้ตั้งแต่ทำการบ้านเตรียมสอบไปจนถึงช่วยเขียนบทความสร้างคอนเทนต์เลยครับ โอเคครับ มาดูขั้นตอนการสมัครกันเลย บอกเลยว่าไม่กี่คลิกก็เสร็จแล้ว เริ่มแรกให้เข้าไปที่ web1.google.com/aistudent แล้วกดยืนยันการมีสิทธิ์เลยครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ให้ใช้ Gmail ส่วนตัวของเราล็อกอินเข้าไปก่อนเลยครับ จากนั้นกรอกข้อมูลให้ครบ แล้วก็ใส่อีเมล @nsru.ac.th ของมหาวิทยาลัยเพื่อยืนยันสิทธิ์ครับ ระบบจะส่งอีเมลยืนยันไปที่เมลมหาลัยให้เราเข้าไปกดลิงก์ในนั้นได้เลยครับ พอระบบยืนยันตัวตนเรียบร้อยก็จะกลับมาหน้านี้ครับ ให้กดปุ่มเพื่อสมัครต่อได้เลย หน้านี้จะยืนยันสิทธิ์ใช้ฟรี 1 ปีของเราครับ ให้กดยอมรับข้อเสนอเพื่อไปต่อได้เลย ถึงจะต้องเพิ่มช่องทางชำระเงิน แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะจะยังไม่เก็บเงินตอนนี้ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ ได้ใช้ Gemini Pro ฟรี 1 ปีเต็มๆแล้ว แต่พอครบปีแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เรื่องนี้สำคัญมากครับ มาดูกัน เราสามารถเข้าไปยกเลิกได้ตลอดเวลานะครับ เพื่อไม่ให้โดนคิดเงินในอนาคต เพราะถ้าลืมยกเลิก ระบบจะคิดเงิน 750 บาทต่อเดือนโดยอัตโนมัตินะครับ และโอกาสดีๆ แบบนี้มีถึงเมื่อไหร่ ต้องรีบดูกันเลยครับ ย้ำเลยนะครับว่าหมดเขตวันที่ 9 ธันวาคม 2568 เท่านั้น รีบสมัครกันนะครับ ย้ำลิงก์สำหรับเข้าไปสมัครอีกครั้งนะครับ โอกาสดีๆ แบบนี้พลาดแล้วจะเสียดาย ลองไปคิดกันดูนะครับว่าจะใช้ผู้ช่วย AI คนใหม่นี้ พลิกโฉมการเรียนการทำงานของเรายังไงได้บ้าง